รู้จักกันมาตั้งตอนนั้นแล้ว ไอ้สันดานมาหมาของอาจารย์เดชาอย่างนี้นะสันดานมาหมาของอาจารย์เดชาอย่างนี้นะรู้จักมาตั้งตอนนั้นแล้ว แต่ตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าอาจารย์เดชาต้องให้ไปขอโทษสังคมเรื่องอะไรก่อนหนึ่ง ขอโทษว่าเราเปิดข้อเท็จจริงอ่ะ ขอโทษที่เราจับได้ว่ามีพิรุธในคดีแตงโมมามากมายพอ ขอโทษที่เราต้องแบบกระตุ้นให้สังคมต้อง ลุกขึ้นไปสู้เรื่องความยุติธรรมในประเทศไทยที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับคนที่จนๆคนที่ไม่มีเสียง คนที่ไปสู้กับอำนาจมืดไม่ได้เราต้องขอโทษเรื่องนี้เหรอฮะไอ้ถั่วดำ ฮะ ไอ้อุบาทชิบหายมึงอ่ะ แล้วอาจารย์เดชาแค่นี้ไม่พอ มึงจะให้ พี่อัด มันบอกว่า พี่อัดเลอะเทอะ คดีที่พี่อัดโดนฟ้องหรืออาจารย์ที่ศาลยกฟ้องไม่เกี่ยวกับคดีแตงโมคดีแตงโมกับคดีนู่นมันคนละคดีกัน ไอ้โง่เฮ้ย มึงต้องให้คนต่างชาติมานั่งสอนมึงอีกอะ ไอ้ศาลเนี่ยเขาดูจากคดีหลักแล้วหลักฐานที่เขา ดูจากคดีหลักแล้วมาตัดสินคดีของพี่อัดว่าพี่อัดวิจารณ์โดยสุจริต วิจารณ์โดยบริสุทธิ์ใจ และเพราะฉะนั้นเขายกฟ้อง และเขาก็รับรองว่าคดีแตงโมมีพิรุธจริงๆถึงศาลยกฟ้องไง ไอ้โง่ไอ้กูจะอยากจะเขย่าหัวตัวเอง กับเพราะฉะนั้นก็คือ ไอ้คดีพี่อาจกับคดีแตงโมมันคดีเดียวกันมันเกี่ยวข้องกันนะไอ้จุกรูมึงฟังกูก่อนนะก่อนที่ กูจะเปิดเรื่องนี้นะในระหว่างนั้น กดแชร์ไปเรื่อยๆนะครับกดแชร์ไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะ หลังจากนั้น อาจารย์เดชาก็บอกว่า อาจารย์ปานเทพจะเรียกตัวเองพนักงานดีชนะงานดีอะไรต่างๆนานาเป็นนักข่าวเป็นนักข่าวอะไรต่างๆนานาไปพูดไปเรื่อยๆมั่วซั่วจะเป็นอะไรก่อนมึงจะเป็นอะไรก่อน อาจารย์เดชามึงจะเป็นอะไรก่อนครับ มึงจะเป็นถั่วดำก่อนหรือมึงจะเป็นผู้ชายก่อนหรือมึงจะเป็นคนที่เลียไข่ของคนอื่น ไอเลียรูตูดเนี่ยของอาจารย์เดชาผมรู้มาตั้งนานแล้วชอบเลียรูตูดแต่ไอเลียไข่เนี่ย เพิ่งรู้ ไปเลียไข่ตำรวจไปเลียไข่ อัยการดาวไปเลียไข่5 คนบนเรือ แล้ววีรกรรมอาจารย์เดชาเพียบ หนึ่งในนั้น คือมี ผมอาจจะไม่ด่าแล้วนะ ไอ้หน้าส้นตีนอาจารย์เดชานะผม อาจจะไม่ด่าแล้วนะผมจะเริ่มเข้าข้อมูลแล้วนะ โอเคใครอยากจะอัดก็อัดจากตรงนี้ได้เลยครับ ก่อนนั้นตัดทิ้งนะเอาเริ่มเลย ข้อมูลอาจารย์เดชาเริ่มเลยนะโอเค กดแชร์เลยครับ หนึ่ง อาจารย์เดชา ใครจำคดีเรื่องผู้กำกับโจ้ถุงดำได้ใช่ไหมทุกคนได้นะ จำได้นะคดีนี้ อาจารย์เดชาเป็นคนได้คลิปผู้กำกับถุงดำ แล้วอาจารย์เดชาก็เอาคลิปผู้กำกับถุงดำเนี่ยไปขู่ ลูกน้องและผู้กำกับ ถุงดำ จะเรียกเงิน10 ล้าน คนที่ให้ข้อมูลผมมานะอาจารย์เดชาไม่ใช่ พี่สนธิไม่ใช่อาจารย์ปานเทพไม่ใช่พี่หมอไม่ใช่พี่อัจฉริยะคนที่ให้ข้อมูลผมมาทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้กำกับ แต่ผมจะไม่บอกว่าอยู่โรงพักไหนเขาเป็นผู้กำกับแล้วเขารู้สันดานอาจารย์เดชาอย่างดีและเขาเคยสนิทกับอาจารย์เดชา เขาบอกว่า บังแจ็คครับ ผม จะส่งข้อมูลไปให้ เขาก็ส่งมา แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาคลิปต่างๆนานาส่งไปให้ จะเอาอันนี้ก่อนนะบังแจ็ค ผมก็ละโอเคเขาก็ละส่งมานะแต่บอกว่าผมยังไม่ได้ไล่เรื่องต่างๆนานามาให้แบบ โดยละเอียดเพราะ ไม่ได้มีเวลาว่างมันอาจารย์เดชาจะมานั่งไลฟ์เช้าเย็นไม่ได้มีเวลาว่าง ผมก็ละรับ เขาก็บอกว่าไอ้เรื่องผู้กำกับถุงดำเนี่ยอาจารย์เดชาเนี่ยไม่ได้คิดจะเปิดอยู่แล้ว คิดจะเรียกขายพอผู้กำกับถุงดำเนี่ยแกไม่ยอมแกไม่เอาแกไม่จ่าย อาจารย์เดชาก็เอาคลิปส่งไปให้ทนายตั้ม และให้ทนายตั้มไปเลือก พอทนายตั้มไปพยายามที่จะเรียกเงินเขาก็ไม่เอาเขาไม่ให้ เพราะเยอะเกิน10 ล้านอะจำนวนเงินเยอะ ไอ้พวกนี้ก็เอาคลิปผู้กำกับถุงดำเนี่ยก็ปล่อย พอปล่อยปุ๊บเขาก็โดนถูกดำเนินคดีเขาถูกดำเนินคดี เขาก็แบบอ่ะกูก็ถูกดำเนินคดีแล้วกูจะไปสนใจเรื่องไอ้พวกมันทำไม ก็คือ มีที่มาที่ของอาจารย์เดชาชอบเรียกเงิน แล้วอาจารย์เดชา ไปเบี้ยวเงินลูกหนี้ตัวเองลูกความตัวเองอ่ะ หลักแสนบาท ที่ไม่ยอมจ่ายคืนเขา รับคดีแต่ไม่ทำคดี รับคดีแต่ไม่ไปศาลไม่ไปสู้คดีในชั้นศาล อันนี้คืออาจารย์เดชาครับ นะอาจารย์เดชาครับ อัยการดาวเป็นใคร และทำไมถึงต้องสนิทสนมกับอาจารย์เดชาอ่ะ เราก็จะเปิดข้อมูลเล็กน้อยสั้นๆของอัยการดาวนะเพราะว่ามีเวลาไม่มากเท่าไหร่แล้ว อัยการดาว เป็นคนที่มาจากกาญจนบุรี มาจากกาญจนบุรีนะ และพ่ออัยการดาวก็เป็นคนที่ ทหารบก เป็นทหารบกพ่ออัยการดาวนะ แล้วอัยการดาวก็เรียนจบจากรามคำแหง มหาลัยรามคำแหง และอัยการดาวก็เรียนจบเรื่อง เนติบัณฑิต นะเนติบัณฑิต พูดอะไรที่ผิดพลาดก็แก้กันเอาเองครับไม่ใช่คนไทย สำเนียงอาจจะไม่ตามนั้น และอัยการดาวก็คือ มีรูปภาพต่างๆนานาเยอะไปหมดเลย ก็คืออัยการดาวก็ ไปเรียนกฎหมายไปเรียนเป็นทนาย อัยการดาว ก็มาเป็นทนาย พอมาเป็นทนาย ก็เป็นทนายให้กับพี่อาจด้วย พี่อัจฉริยะมาเป็นทนายให้กับพี่อัจฉริยะ ก็มารู้จักกับทนายเดชา หลายปี เกิน10 ปีครับอัยการดาวกับทนายเดชาสนิทกันมา10 ปีกว่าๆแล้ว เข้าใจยัง ทุกคนต้องต่อจิ๊กโซกันไปด้วยนะ อัยการดาวกับทนายเดชารู้จักกันมา10 ปีกว่าๆแล้ว ความสนิทสนมกันแบบไปกินข้าวเดียวกันไปเฮฮาปาร์ตี้ไปนั่งกินจิบไวน์ด้วยกันน่ะ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เดชาเอ้ยถั่วดำเอ้ย อ่ะอัยการดาวก็ หลังจากเป็นทนายมาหลายปีก็ไปสอบ จะเป็นอัยการก็ไปสอบก็ผ่านนะเพราะเก่งกว่าทนายเดชาก็ไปผ่าน ก็ได้เป็นอัยการ แต่ทุกคนรู้เปล่าเป็นอัยการอะไรก่อนเป็นอัยการเด็กเยาวชนหรือครอบครัว เป็นเด็ก เป็นอัยการเด็ก เยาวชนกับครอบครัว แล้วเป็นอัยการในจังหวัดนครราชสีมา เป็นอัยการ ในนครราชสีมาและไปย้ายไป ทำงานในหลายจังหวัดไม่ใช่หลายจังหวัดนะหลายอำเภอในโคราช ในนครราชสีมาไปอำเภอนี้บ้างเนี่ยอำเภอนู้นบ้างแต่อยู่ในโคราชมา10 ปีกว่าๆ แล้วเดิมอัยการดาวเนี่ย ก็ ชื่อ ก็คือ ชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมต้องอ่านชื่อเขาก่อน โสพล นิพาวณี ชื่อโสพลนิพาวณี อัยการดาวชื่อเดิมโสพลนิพาวณีนามสกุลนิพาวณีนะ อัยการดาวก็ไปแต่งงานกับผู้พิพากษา เป็นระดับ หัวหน้า อีกหลายผู้พิพากษา หรือ judge อีกหลายคน อาจจะสำเนียงไม่ถูก อัยการก็ไปเปลี่ยนชื่อ ใช้ชื่อ นามสกุลของ ชัยภูรณะ เพราะว่าผัวอัยการดาวชื่อชัยภูรณะ เสริมศักดิ์ ก็คือ ชื่อเสริมศักดิ์ชัยภูรณะ ก็อัยการดาวก็ไปเปลี่ยนชื่อ ใช้ชื่อนามสกุลเดียวกันนามสกุลกับชัยภูรณะ และอัยการดาว คดีแตงโมเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่24วันที่24